ที่นี่บราซิล ที่นี่บราซิล
เอาแบบบราซิเลียนไหมคะ
ก็ดี แม่ บรรยากาศน่าเปิดเบียร์ช้างแดกเลยนะฮะ
อืม
ที่อื่นนี่อาจจะเป็นควันผสมหมอก
แต่ที่นี่
ที่นี่ควันล้วนๆหยอกหยอกหยอกหมอกทั้งนั้นเลย นี่ไม่ใช่หมอกฝนนะครับ
บางทีก็นะ
จางและควัน
โห
ร้ายกันจน
มีเพลงเกี่ยวกับฝนไหมคะ ตอนนี้ไม่ใช่หมอกแล้วค่ะฝนแล้วค่ะ
โอ้โหเต้ง
Oh my god
จุดชมวิวทิวทัศน์แต่กูไม่เห็นวิวเลย
เพลงมันมีรถใหญ่ตามมาแหละ
ใช่ ไปก่อนได้เลยนะครับผมเพราะผมไม่เห็นทาง
ใครไหวไปก่อนเลยจ้า
ก่อนเลยครับ
ไปเลยจ้า โอ้
เพราะผมไม่เห็นทาง อ๋อนี่ไงจุดชมวิวตรงนี้เหรอโอ้โหแต่บอกเลยตอนเนี้ยกูไม่เห็นวิวเลย
นี่1715
เมื่อกี้อ่ะป้าย1715
ใช่
อ้าว
มันไม่ใช่ตรงนี้หรอกมีอีกที่หนึ่งแหละมั้ง
เพราะถนนมันค่อนข้างที่จะ มองทางไม่เห็นเลยเนี่ย เย็ดเท่ การเห็นทางก่อนเป็นอะไรที่โคตรเสียว โอ้โหมองมาจากข้างบนนี่เสียวจัด น่ารักอ่ะ
ใครน่ารัก
วัว วัว แล้วเขาจอดถ่ายรูปตรงไหนเนี่ยฉันไม่รู้
ชีวิตที่ต้องก้าวเดินบนถนนมีพบก็มีจาก วันนั้น เราเคยได้ร่วมทางได้เพื่อนคู่ใจ ถนน หนทางที่แสนไกลจะรู้ได้อย่างไร วันนี้ หรือว่าวันไหนอาจคงมีสักวันที่สองเรา ร่วมทางอีกครั้ง ท้องฟ้าเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวัน คนเราก็เปลี่ยนใจ วันนั้นคู่รักที่ชิดใกล้ วันนี้ช่างห่างไกล ถนน หนทางที่แสนไกลจะรู้ได้อย่างไร วันนี้ หรือว่าวันไหน อาจคงมีสักวันที่สองเราจะเป็นเพื่อนร่วมทาง พบกันอีกครั้งพบกันวันใหม่ ฉันจะเก็บไว้ หัวใจที่มี และจะไม่มีวันที่จะลืมคืนวันที่เคยมี เพื่อนร่วมทาง ถนนหนทางที่แสนไกลจะรู้ได้อย่างไร วันนี้ หรือว่าวันไหน อาจคงมีสักวันที่สองเราจะเป็นเพื่อนร่วมทาง พบกันอีกครั้งพบกันวันใหม่ ฉันจะเก็บไว้ หัวใจที่มี อาจจะไม่มีวันที่จะลืมคืนวันที่เคยมี เพื่อนร่วมทาง พบกันอีกครั้งพบกันวันใหม่ ฉันจะเก็บไว้ หัวใจที่มี แต่จะไม่มีวันที่จะลืมคืนวันที่เคยมี เพื่อนร่วมทาง
เออ ระวังอยู่แล้ว ไปเลย ไม่ต้องห่วงฉัน เจ๊งเดี๋ยว คลุมหมวกให้เขาเหมือนเดิมก่อน
ทำไมอ่ะ
ไป
ตามรอยเท้าฉันมา กระโจมเราจะรอด
เชี่ นางก็เดินปลิวเลยจ้ะนางเดินปลิวจ้ะ นางเดินปลิวแต่ฉันมีแบ็คแพ็คอยู่ข้างหลังจ้ะ แล้วฉันก็ถ่ายไปด้วย ต้องไปหาเขาก่อน
ที่จริงเรา
ไปหาเขาก่อน
ได้
โอ้ยเชี่ย ยวบยาบเชีย ฉันจะรอดไหมวะ เออ
ผมเลยอยากเปรียบเลย
ว้าว ทางลาด
ระวังนะ เพราะว่าเขาควรจะเดินนำและตรวจสอบ
ไม่ถ้าเขาล้มจะล้มไปหมดเลย ไปจ้ะ
เอาจริงตรงกลางก็ไม่เป็นไรนะ
ฮะ
ตรงกลางก็ได้
อุ้ย ขอบคุณนะคะ
ค่ะ มีกาแฟอยู่ข้างบนกินได้นะคะมีมาม่านะ
ค่ะ และที่พักของเราคืนนี้คือกระโจมหลังนี้จ้า
อย่าย่ำแดงนะเดี๋ยวเท้าเลอะ
เสียงที่คุ้นเคย
ยังไม่หยุดอีก
ทุกวันชีวิตของเสือป่าหิวโซ เห็นกวางน้อยเดินผ่านมา และผ่านไป เที่ยงวันมันเฝ้ารอเธออยู่หิวโซ ตามันลายไปหมดแล้วจะทำยังไง ดี จะทำร้ายเธอดีไหม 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 แรงถึงรวมกินซากเธออยู่มาไหนรวมไปทั้งมาลายก็กินเธออยู่ เธอจะรู้ไหม ว่าที่จริงฉันก็รักเธออยู่แต่ข้างในใจมันช้ำไปหมดแล้วจะทำยังไง ดี จะทำร้ายเธอดีไหม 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 มันสลายไปหมดแล้ว มันสลายไปหมดแล้ว มันสลายไปหมดแล้ว
โซจูอะเต็ง
อะไรนะ
โซจูอะ
อ่า
เคยกินแล้วยัง
เอาน้ำซุปอะไร อ๋อลืมเลือก
เคยกิน
เยอะ
เคยกินหรือยัง
เอ่
เต็งเลือกเลย
อ ต้มยำ ต้มยำน้ำใส
บอกว่าให้เลือกเลยแต่บอกจะกำลังจะบอกว่าไม่เอา
เอาอะไรหมาล่าเอาอะไรน้ำดำ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอามาละ
น้ำด
ได้หมด เอาเลยเอาต้มยำก็ได้ต้มยำต้มยำ
ำอ๋อ ระหว่างต้มยำกับน้ำดำ
แล้วแต่เต็งเลย
เขียนแล้วนะ
อืม เอาเลย
เอาแล้วกูจะเขียนน้ำดำทำไมวะเนี่ย
โอ้ เลอะเทอะแต่ แรกเลยอืม
ต้มยำน้ำใส
อะ อ๋อ น้ำจิ้มอะไร
เป็นเอาน้ำจิ้มอะไร เอายากินิเอาสุกี้เข้มข้นดีกว่า ซิงเอาอะไร
อะไรหลายอย่างได้ไหม สุกี้
น้ำจิ้ม
สุกี้เข้มข้นเนี่ย
สุกี้
เขาจะอ่านออกไหมเนี่ย เอาซีฟู้ดไหม
ไม่เอา
เอาอะไรอีกอย่างหนึ่งไหมอ่ะ
เอาน้ำดำ
ยากินิกุเหรอ
อืม
ฉันจะปวดหัวแล้วนะ
ไม่ได้กินยาดักไว้ อย่าบอกนะ ดู <laughs> ยาพารา
อืม
เดี๋ยวกลับไปอ่ะกินยาพาราดักเนี่ยเขากินแล้วเขานอนแล้วมันก็ดีขึ้น พกยามาไหม
ไม่อยู่ที่เต็นท์ ไปเซเว่นก็ได้ เราผ่านเซเว่นกันมามั้งอย่าง
ยัง แต่แถวเนี้ยน่าจะมีนะ ปิดแบบยูทูบเบอร์
ทุกคืนวันศุกร์ฉันนอนไม่ค่อยจะหลับฉันออกไปเที่ยวกลางคืนถ้าไปเที่ยวผับฉันคงยืนเต้นคนเดียว อยากจะพบกับเธอจังอยากจะพบกับเธอจังอยากจะรู้ว่าเป็นไงอยากให้รู้ว่าสนใจอยากจะพบอยากรู้จักอยากจะพบอยากรู้จักแต่ไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไง ถ้าเธอรีบกลับฉันคงไม่ค่อยสนุกไม่อยากยืนเก้อลำพังอยากขอวอนเธอหน่อยฉันคอยเธออยู่คนเดียว อยากจะพบกับเธอจังอยากจะพบกับเธอจังอยากจะรู้ว่าเป็นไงอยากให้รู้ว่าสนใจอยากจะพบอยากรู้จักอยากจะพบอยากรู้จักแต่ไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไง
ใครปฏิเสธเขาบ้างก็ได้นะ
ฮะ
ปฏิเสธเขาบ้างก็ได้
ไปกลับ <laughs> รู้สึกมันจะลึกมากเลย โหต้องข้ามไปฝั่งนู้นอีกอะ
Where where is where where
คืออะไร
ไหนไหนก็ไหนไหน
<laughs> อ๋อมันก็หมดแค่นี้นะอ๋อมันมีทางไปวะ อ๋อทางมันไม่เป็นบันไดแล้วอะ ฉันหิว ฉันหิว
ไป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 
เชิญคุณสุภาพสตรีเชิญคุณสุภาพสตรี
ไปก่อน ไปก่อนเดี๋ยวเขาถ่ายให้
เราจะดูตูด นี่คือการถ่ายทำลองเทคที่ยาวที่สุดในทริปนะฮะ
ไม่ค่ะไปแค่สุดเท่านี้เองลงไปแล้วมันจะมีสะพานเชื่อม
ครับ
เขาแต่งตัวมาแบบ
เดินป่า
เข้ากับธรรมชาติเลยนะ
นี่ก็เข้าธรรมชาติ
แต่ ถ่ายภาพนิ่งให้เขา
วิดีโอก็ต้องถ่ายนะภาพนิ่งก็ต้องถ่าย แม่ ระวังลื่นเด้อ
ไปนั่นแหละ
เอาคอนเทนต์หรือเปล่า คอนเทนต์สักหน่อยนะ
ไม่เอา
เดี๋ยวเราถีบให้
อย่ามาโหดร้ายกับฉัน
และนี่คือน้ำตก บ๊ายบายน้ำตก
หนูคงไม่อินกับน้ำตก เขาเคยไปนี่เว้ยตอนเด็กอ่ะ แล้วไม่ถูกชะตากับน้ำตกเลย ที่
เราสั่งอะไรลาบน้ำตก
มันเผ็ดไป
ไต่เลี้ยวไต่เลี้ยว
ผิดไหม
ไม่เอาไม่ทีบ เมื่อเราไม่มีไม้เซลฟี่แขนฉันก็คือไม้เซลฟี่
พอแล้ว
โอ้เหี้ยลื่น
ทำไมเหรอเมื่อกี้ ไปจ้ะ